ตอนนี้ก็จอดพักกันนะครับ ใกล้เต็มแล้วคนละเที่ยวก็เต็มแล้ว ขอธงไปปักบ้างแน่ไหม ยืมธงไปปักก่อนไหม <laughs> มาช้านะไม่ได้ธงกับเขาเลยไหม ไม่เป็นไร โอ้ดินแข็งโป๊กเลยตรงนี้นะ เมื่อเช้ารถเยอะป่ะ เยอะป่ะ
ยังไงน่ะลงไม้เลยน่ะยังไงน่ะลงไม้เลย
ฮะ ฮะ
20 กว่าคัน
20 กว่าคัน แต่ทยอยกลับแล้ว
ย้อนกลับแล้วตัดทุกคน
ฮะ
ยัดใส่ไปเลย
ตักใส่ไปเลยยังไงก็ต้องไปแล้วคนละเที่ยว
ไปพอได้ชาไปเทกับบ้าน
<laughs>
ชาไปเทบ้าน
เออ เอาใส่เลยป่า
โอ้ยดินซิยังจะเอาไปเทศหน้าบ้านดิ
ตีนะตีสั่งบอกกตีสั่ง
โอ้ยให้ฟรีไม่เอาเลยดิน
ไปเทชิบ้า
มายังไงก็มาแล้วตักใส่เลยคนละเที่ยว เต็มกองพูนๆเลยเที่ยวสุดท้าย เราแนวหลังครับช่วยแนวหน้าที่พลีชีพ นะครับสิบตรีธีรยุทธ์กระจ่างทอง โอ้ เอาเรื่องอ่ะดินแข็งโป๊กเลย มา โอ้ทีมงานประดับดวงใช่ไหม
นี่ก็ใส่ไปนั่นแหละจอดไป
แกบอกว่าตักเสร็จจอดรออยู่นี่มันวะ ไปจอดอยู่นู่นเลยเนาะ
ได้กินน้ำหวานด้วย
ใช่ พอได้ไปกินน้ำอ้อยนะไหม
นั่นเองไปกินน้ำหวานนี่หวานไม่เห็นมีเลย
ไปเอามา เดี๋ยวผมคิวบอยนะ สุดท้ายแฟนสวย นี่เรามาด้วยใจนะ น้ำมันเราก็เติมกันเองนะ ยอด ไม่รู้ว่า กัมพูชาเนี่ยได้แบบนี้หรือเปล่านะ ฝั่งกัมพูชานะ ดูไว้นะเขมรดูไว้ อาจจะ เขาก็อาจจะได้อยู่นะเราก็ไม่รู้หรอก แต่รัฐบาลเคาะมาแล้วนะ ทหารไทย ได้10 ล้านนะ ไม่รวมอย่างอื่นนะ รวมอย่างอื่นด้วยก็มูลนิธินู่นนี่นั่นก็โอ้น่าจะ10 กว่าล้านนะครับ แต่ก็โอ้ไม่คุ้มหรอก ไป อย่างเก้านี่ทีมงานบก.ตี ไม่ได้ถ่ายที่เทให้ดูเลยนะครับมัวแต่ขับรถ ไถนี่ดัน2 คัน โอ้ เสียก้อย ยืมธงสายหน่อย ยอดครับ เดี๋ยวผมคิวบวยดีกว่า เต็มแล้วครับตอนนี้แต่ก็จะใส่ไปแหละมาแล้วนะ ใส่ไปเท ให้รถไถเขาเกรดเอา ประดับดวงครับ ไป ออกก่อนเลย 6M60 ก็ได้ช่วยเขาอยู่ครับ ผมวิ่งประมาณ5 เที่ยวมั้ง ประมาณ5 เที่ยวครับ เหมือนคนละหน่อยคนละไม้คนละมือ รวมด้วยช่วยกันนะครับ ไอเกียร์ผมเดี๋ยวได้ยินเดี๋ยวไม่ได้ยินนะมัน เดี๋ยวได้ยินเดี๋ยวไม่ได้ยินเป็นอะไรไม่รู้นะ น่าจะเกี่ยวกับแผ่นคลาสแหละ เท่าที่ขับคันนี้ดูก็ วิ่งดินได้นะก็ ไม่ถือก็ว่าตึงนะ คันเร่งออกตัวแทบไม่ต้องแตะนะครับแต่ทางเนินๆก็อาจจะตึงนะครับแต่ทางแบบนี้ก็ วิ่งสบายๆคันเร่งแตะเบาๆครับ แอร์เย็น น้ำมันก็หมดไม่เท่าไหร่ โคตรร้อนเลยพออยู่ในรถไม่เย็นเจี๊ยบ แอร์นี่หนาวเลยนะแอร์ เอา ยังไม่พอ ไป เอาเสียกอยยังไม่เต็มเลยนะ ถอยมาใส่ไหม ถอยมาใส่ไหมถอยมาใส่ไหม ไม่ ขาดหลังไปนั่นนะ ไป เดี๋ยวผมต้องเอารถกลับไปให้ช่างปั๊บทำคันส่งให้นะนี่วิ่งสายมากเลยครับ เวลารถเบารถดักไม่เท่าไหร่ เจอกันอยู่ชุมพวงนะ งาน40ไร่ครับ โอ้ศาลตายาย ไปเลี้ยวซิงนี่อ้าว เขามาจอดทำอะไรตรงนี้ ท่านใดที่อยากจะมาช่วยนะครับก็นี่ครับอยู่ติดโรงเรียนนะ เลยโรงเรียนมาหน่อยหนึ่งครับนี่ ท่านใดที่อยากจะมาช่วยครับ นี่ อันนี้ก็เตรียมส่งมอบนะ บ้านยางโป่งสะเดาละหานทรายครับ ผมไปเทดินก่อน เต็มแล้วนี่ อ๋อ อ่ะโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย พาไปดูหน่อย นี่ เก็บงานแล้วครับ เขาน่าจะมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะ ฝั่งนู้นน่าจะ ไม่ได้สร้างนี่น่าจะสร้างฝั่งนี้ครับ อู้ก็หลายเที่ยวนี่ ประมาณ200รถได้เนี่ย เก็บงานสวยๆนะ สอบถามมาแล้วทางนี้เขาใส่โกด บ้านจะสร้างอยู่นี่นะ บ้านน็อกดาวน์ก็ให้อยู่ น่าจะให้อยู่แบบคือให้อยู่ก่อนอะ แต่เขาก็น่าจะสร้างบ้านอยู่ ใครที่อยากจะมาช่วย นู่นนี่นั่นก็บ้านยางโป่งสะเดานะตำบล ตะจงหรือเปล่า ตำบลตะจงบ่ ตรงนี้
นางรองนางรอง
เนี่ยตำบลเนี่ย ตะจง ตะจง หาดทรายเนาะ ตะจงละหานทรายนะอยู่ที่โรงเรียนเลยโรงเรียนมาหน่อยครับ ถ้ามาจากหมู่บ้านนะ โอ้เขาเตรียมส่งมอบ กางเต็นท์แล้ว สรุปอันนี้บ้านของใครที่เอามาให้
บ้านพระราชทานหรือเปล่า
บอก นายวานุทิน
ไม่แน่ใจ
ดูในข่าวว่าอนุทิน จักยังไงหรอ
เขาอยู่ตรงไหนกันพี่บุตร
ฮะ นู่นนะเขาอยู่ตรงที่เทนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะแต่ผมดูข่าวว่า อนุทินบางคนก็ว่าในหลวง นะ สุดยอดครับไทย ช่วยกันดี โอ้นี่ตั้งห้องน้ำ ตรงนี้เลยนี่ นู่นบ้านหลังเก่าอยู่นู่น นู่นบ้านหลังเก่า สิบตรีธีรยุทธ์กระจ่างทอง น่าจะส่งมอบพรุ่งนี้หรือเปล่า ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับขอบคุณ ทุกภาคทุกส่วนครับที่มาช่วยกัน คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ นี่ สายใหญ่ เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับผม